สวัสดีค่ะ เรามาทำไก่ทอดผัดผักกันนะคะ อาจจะไม่มีสูตรอะไรมากมายนะคะ ก็มีเอาไก่นะคะมาหมักไว้ แล้วก็นำไปทอดกับ กระทะนะคะ จี่ให้เหลืองนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะ ของเราใส่ซอสญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำลงไปนิดนึง ใส่น้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งเอาไว้จนกระทั่ง น้ำซอสที่เราใส่ลงไปอะค่ะ มันเข้าเนื้อนะคะ ค่ะ ถ้าไก่เห็นว่าได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดผักต่อกันเลยนะคะ ผักก็แล้วแต่ชอบนะคะ จะมีกะหล่ำปี มีแครอทนะคะ ค่ะ ผัดจนเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าในน้ำมันหอยมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เราอยากจะลดโซเดียม ค่ะ เมื่อผักสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่จาน กับ ไก่ที่เราทำสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ไก่ทอดผัดผักนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะขอแนะนำ ตัวที่จะควบคุมเรื่องของ การขับถ่ายให้คล่องนะคะ ก็คือ นิโก เอส ไฟเบอร์ ค่ะ ทานแล้วนะคะ มันจะเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ลดไขมันนะคะโปรดีๆจาก
ช่วงนี้มี
Shopee ด้วยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ใน 1 ซองก็จะมี 5 ซองเล็กอยู่นะคะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ
แปะ
ยังไงฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ